You, just gonna, you just gonna take that Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that Oh girl you fucking fight back ครับผมพบกับเลนอยไบเกอร์ครับวันนี้ผมมาพามาชมงานหล่อๆของเจ้าออนิว w อาสามตัวใหม่นะครับ ให้ดูร้าวก่อนนะครับดูคนดี่ตั้งคันของแต่งตัวใหม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นี่ก็อาจจะเป็นของแต่งที่แบบดูแลหล่อมากๆอ่ะเดี๋ยวมาดูครอบหน้านะครับผมครอบหน้าจะเป็นครอบหน้าอาวันปี2020นะครับเห็นแล้วดุจริงเลยมาเสร็จแล้วเรามาดูครอบถางกันครับ คอถังก็จะเป็นค้อถังทรงอาวันนะครับผมงานที่เห็นงานต่างๆนี่คืองานดิบนะครับที่ยังไม่ได้ลงสีไม่ต้องตกใจนะครับผมว่าทําไมเป็นสีแบบนี้เดี๋ยวผมไปลงสีให้ดูอีกรอบนึงว่าจะสวยงามแค่ไหนตรงนี้เดี๋ยวก็จะเจาะนะครับเจาะเป็นช่องแอโร่อีกทีหนึ่งมีตาข่ายชั้นหนึ่งเหมือนโฉมเก่าครับผมให้ดูดีเหมือนกันส่วนตัวนี้หาตายมาฮ่าใส่อีกรอบหนึ่งมามีถังแล้วก็มี อะไรต่อนี่ไงก็จะเป็นอกครับอกก็จะใหญ่กว่าของเดิมหน่อยนะครับส่วนมาก็เป็นท้ายท้ายนี่กำลังสร้างนะจ๊ะลอสวิงอาร์มครับผมสวิงอาร์มกำลังลอย <c oughs> แต่เรามาดูตัวครอบถางกันครับผมว่าแตกต่างจากครอบถางทรงนี้ยังไงนะครับผมผมก็จะถ่ายองี้นะเพราะว่าไม่มีคนจับให้อันนี้ก็จะเป็นครอบถังทรงอวันนะครับผม จากอะใหญ่พอตัวมากนี่ก็จะเป็นครอบถังทรงเดิมก็จะคนละแบบกันเดี๋ยวจะให้ดูมุมมองตอนคนนั่งค่อมกันนะนี่คนนั่งค่อมจะเป็นประมาณนี้ครับผมใหญ่แล้วดูมีมิติมากขึ้นมาดูด้านข้างกนะันข้างเป็นแบบนี้ครับผม าาเาเสร็จแล้วเรามาดูตัวครอบหน้าใกล้ๆก,กันบ้างตัวผมครอบหน้าก็จะมีมิติมากขึ้นมีไฟแล้วก็ตาดวงเล็กลงหน่อยชิลนีไจะเป็นชิลเดิมนะครับผมจะสามารถใส่ชิลเดิมกับชิลแต่งได้โอ้ยลินพันกันอีกแล้วเดี๋ยว,พวเพื่อนๆอาจจะงงว่าต่างกันตรงไหนมาดือนนครอ,อบหน้าของเดิมเลยครับนี่ของเดิมของใหม่ อยู่ประมาณนี้ใส่ผสมกันนี่ก็ดูดีเหมือนกันเลยภาพจะเป็นน้อยๆนะพอดีผมถ่ายตอนกลางคืนนะอันนี้ก็เป็นข้อหน้าให้ดูตรงๆเสร็จแล้วก็มาเป็นอกกันนะครับอันนี้จะเป็นอกชิ้นเดิมครับนี่ก็จะเป็นชิ้นใหม่ที่แต่งเพิ่มมายาวถึงตรงนี้เดี๋ยวท่าให้ดูว่าต่างกันแค่ไหน คนละส่วนนะครับวางตรงนี้แล้วกันนี่คือของเดิมนะครับนี่คือของใหม่เดี๋ยวผมรอพรุ่งนี้ตอนนี้ผมถ่ายตอนคืนเดี๋ยวให้ดูว่าลงสีแล้วจะสวยแค่ไหนโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูตอนทำสีทีนึงนะตอนทำสีเสร็จว่าจออกมาแล้วดูดีแค่ไหนโอเคครับหื มันดุจริงๆกว่าตอนทําสีเลยไม่ทําสีที่ดูไม่ได้เลยนะครับนี่นะครับผมโอ้โหถูกใจสีดําด้านเลยแน่นอนจริงปกติเป็นปคนที่ชอบรถสีแดงนะครับผมแต่เห็นสีดําคันนี้แล้วโอ้โไม่ไหวดุมากมาเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับผมว่าทําสีไปแล้วดูดีกว่าเดิมไหมชุดของแต่งนี่ก็จะมีบาณห้าอย่างนะครับผม เดี๋ยวให้ดูอ้อมๆล้อมๆก่อนโอท้ายปิดปสนิทนี่ครับมาเดี๋ยวเรามาดูของแต่งของ R3 ตัวนี้บ้างนะครับผมว่าทำอะไรไปบ้างทำไมหน้าตาเปลี่ยนไปอะดูชุดชุดหน้านะครับผมชุดหน้าจะเป็นชุดหน้าอาวาันปี2020นะครับผม ผมหล่อมากใส่กระจกอ s i c กชิวเดิมนะจ๊ะต่อไปก็จะเป็นชุดบังโคนหน้าอาวันนะของแท้เลยสามารถใส่กับ r าได้เปลี่ยนน็อตน,นิดหน่อยนะครับดูประมาณนี้นะจ๊ะโอ้หลกไหลในความดูของมันมาต่อมาก็จะเป็นชุดถังนะครับผมชุดถังเป็นถังอาวันนะทรงอาวัน ดูผีเผืนด้านบนบานานนี้ต่อมาก็จะเป็นบอดี้ด้านล่างครับเป็นบอดี้อกนี่เหมือนอกอาซิกเลยคล้ายคึงเพิ่มบอดี้ด้านล่างหน่อยนิดนึ่งนะครับผมอันนี้คือท่อขอพูดเลยแล้วกันมันเป็นคอ2.5เสีอย่งนี้ใช้ได้เลยเดี๋ยวให้เปิดให้ฟังทีนะครับต่อมาก็จะเป็น ชอบสวิงอาร์มนะครับผมทรงอาวันไม่อยากถ่ายด้านโน้นเลยสนิมขึ้นรถ<ม>จอดนานเกินต่อมาก็จะเป็นสุดท้ายครับท้ายก็ปิวิสนิท้ายนี่ท้ายทรงอาวันนะครับผมเดี๋ยวทุกคนอยากเห็นไฟท้ายแป๊บหนึ่งไม่ต้องตกใจในภาพต่างๆของท้ายนะครับผมท้ายยังทำไม่เสร็จเอามาใส่ให้ดูเฉยๆว่าใส่กับ r าสาตัวใหม่ได้นี่ไฟท้ายเป็นไฟท้ายทรงอาวันนะครับมีไฟเลี้ยวในตัว กับผมก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะจ๊ะมันดูใหญ่มากเลยนะครับไปดูข้างน,นอกโอ้แสงเข้าป๊บนึงนี่ดูดีมากครับใครที่บอกว่าเจ้าตัวใหม่ไม่สวยเท่าตัวเก่านี้ผมเถียงเลยมันหล่อมากเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันนะครับว่าเสียงท่อจะ ก็ห่มไหมแต่ถ้าฟังในความเป็นจริงกับฟังในกล้องนี่จะต่างกันนะแคาเกียร์แบบหนึง่งถ่ายคนเดียว <c oughs> โอ้ยมือเพื่อนสีแล้วลงจากรถได้นหมเสกก็จะนุ <c oughs> <ง>่มๆวนๆหน่อย ฟังเสียงท่อจบละเดี๋ยวเรามาดูฟฟลลิ่งการนั่งเป็นจังใสบ้างเอาคาเกียร์กับรถไหลอ่ะนี่นะครับผมมันจะเป็นจังเซ่ตัวถังประมาณนี้จะมันก็จะองศา,าการหมอบเนี่ยใกล้เคียงของเดิมมากครับผมมุมมองของ ตอนขับนะจะเป็นประมาณนี้โอเคได้นี่ก็การจบรีวิวคร่าวๆของ R3 ตัวน,นี้นะครับแ่เปิดไฟหน้าก็ดูดีแล้วโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวผมปกติเป็นคนที่ชอบรถสีแดงนะนก ที่ผมรีวิวรถต็งไฟชอบสีแดงมากแล้วเจอสีดำนี่คือเอยากเปลี่ยนสีทันทีเลยหาดูเลยรออีกสดภาบนี้ครับผมผมว่านะถ้าเพิ่มขนาดยางหน้าหน่อยให้เท่ากับแบบพอดีกับบางโคหน้าอาวันนี้คือแบบจะดูเต็มไปกว่านี้นะดูดีมากครับผมของแต่ข้าวของ 3ตัวใหม่มีแค่นี้นะจ๊ะโอ้ยลงไล่หลรือเกินโอเคครับผมใครสอบถามอะไรก็ทักมาเฟซบ o ๊กส่วนตัวเหมือนเต็มนะครับมีคำตอบให้สำหรับทุกคนผมเลยนอนไบเกอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're dreaming.